สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ยามเช้าเช้าสวัสดีครับ ครับ วัน <laughs> วันนี้เราจะไป ตรวจสุขภาพคนนะครับที่โครงการคชอาณาจักรของเราครับมีโครงการ ตรวจสุขภาพควานช้าง โครงการดีๆ ไม่ใช่ได้ดูแลแต่ช้างครับดูแลควานช้างเจ้าของช้างด้วยนะครับโครงการนี้ มีการเจาะเลือด ตรวจเบาหวานตรวจน้ำตาลตรวจความดันนะครับ ตรวจสุขภาพทุกอย่างครับวันนี้จะตรวจแค่เบาหวาน ความดันนะครับ แต่ เดือนหน้าจะไปตรวจปอดตรวจ ภายในครับเอ็กซเรย์ตรวจภายในครับเดือนนี้ตรวจภายนอกไปก่อนนะครับ โครงการดีๆมีให้เราเราต้องใช้สิทธิ์นะครับ สุขภาพช้างก็ตรวจมาแล้ว เหลือแต่ควานช้างวันนี้จะไปตรวจควานช้างทีเจ้าของช้างทีหนึ่งนะครับ ใครเป็นโรคความดันเป็นโรคเบาหวานก็จะรู้กันวันนี้แหละครับ ช่วงนี้ลมหนาวก็เริ่ม โชยมาแล้วครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆเย็นสบายครับไม่ถึงกับหนาวไม่ถึงกับ กำลังดีนะครับ อากาศอุ่นๆรับแสงไออุ่นนะครับช่วงนี้ ข้าวน้ำก็บางคนก็เริ่มจะเกี่ยวกันแล้ว บางคนก็ ยังนะครับของเรายังไม่ได้เกี่ยวครับ อีกประมาณอาทิตย์หลังงานแข่งเรือนะครับ งานก็จะมาถึงแล้วช้างยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ กับพลายขวัญเมืองของเรานะครับจะไปโชว์ที่งานแข่งเรือ โชว์ชนช้างด้วยนะครับงานนี้งานยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้างนะครับ มีช้างชนมีช้างว่ายน้ำ ปีนี้ไม่ได้ส่งพลายทองคำลงประกวดครับเพราะว่าน้ำเยอะ สงสารช้างไม่กล้าลงครับ น้ำเยอะน้ำเชี่ยว ก็เลยไม่ส่งครับ เสียสละครับไม่ไปป้องกันแชมป์นะปีที่แล้วได้แชมป์ครับ ปีนี้ไม่ได้ไปป้องกันแชมป์นะครับให้เชือกอื่นเขา ทำหน้าที่ไป เอารับแค่งาน ยุทธหัตถีก็พอหลังจากเสร็จงานแข่งเรือก็จะต่อกันที่งานช้างด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณโครงการคชอาณาจักรโครงการดีๆ ที่ดูแลทั้งคนทั้งช้าง นะครับอาจจะเป็นการดูแลขั้นเบื้องต้นแต่ก็ยังดีที่เราได้ตรวจได้ดูแล รักษาขั้นเบื้องต้นไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ตรวจ แบบนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ไปตรวจให้ไปตรวจเองก็ไม่ค่อยได้ไปตรวจนะครับพูดตามความความจริง ถ้าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยก็ไม่ได้ไปหาหมอครับ แต่นี่เราไม่เป็นไรครับแต่เขามีหมอมาตรวจให้เราถึงที่ เราก็สมควรที่จะไปตรวจไปใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ เผื่อเป็นอะไรเราจะได้แก้ไขกันทันครับ ก็อยากรู้ อยากถามคุณหมออยากมีแต่ยาแก้ช้างตกมันได้หรือเปล่าแค่นี้ครับ คุณหมอบอกไม่ไม่มีนะครับ ว่าของเรานี่ก็ถึงฤดูกาลอีกแล้วครับพลายทองคำของเรา อ้วนท้วนสมบูรณ์จำม่ำ ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจครับ วันนี้เราจะไปกันครับ ขวานเล็กก็ไปเหมือนกันครับ <laughs> วันนี้ ทีมงานสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับช่วงนี้ต้องไปดูแลสุขภาพกันหน่อยครับ ลมหนาวก็มาแล้ว ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลครับฝนจะหมดลมหนาวก็จะมา อาจจะทำให้ทุกท่านทุกคน ไม่ค่อยสบายได้นะครับเดี๋ยวจะ เป็นอะไรขึ้นมาแล้วต้อง เสียเวลาการทำงานทำการเสียเวลาหาเงินหาทองครับ ป้องกันไว้ดีที่สุดครับ ใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าหนาๆเวลานอนนะครับเป็นห่วงทุกคนทุกท่านเหมือนกันครับ วันนี้ก็อดข้าวอด น้ำมาตั้งแต่ สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปตรวจเลยครับรู้สึกว่า ร่างกายต้องการน้ำแล้วครับแต่ยังกินไม่ได้ครับต้องไปตรวจสุขภาพก่อนครับ พลายทองคำของเราก็ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ดีครับอ้วนท้วน จนจะตกมันแล้วครับ ดูนะครับ ตื่นเช้ามาทำความสะอาดไปตัดหญ้ามา เตรียมอาหารไว้แต่เช้า เพื่อจะไป ทำหน้าที่ของเราต่อไป ส่วนช้างของเราก็ยืนกิน รออยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขครับ กินจนอ้วน ไม่มีที่ยุบแล้วครับทองคำ พี่เล็กไปแล้วครับไปตรวจสุขภาพเดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ โครงการนำช้างขึ้นถิ่นนี่ก็ ทำให้ชาวช้างได้มาร่วมตัว จับกลุ่มกัน ให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ดูทองคำครับ กินหญ้าหมดหันมาเล่นกล้องกับเราครับ ชอบนะครับ เจอกล้องก็ได้ครับต้องเล่น นี่นี่คืออาการปกตินะครับไม่เหมือนในตอน ท้องอืดเมื่อกี้ครับพูดยังไงก็เฉยไม่ทำเป็นไม่ได้ยินครับ ตอนนี้กลับมาปกติกลับมาเล่นกับเราได้อีกแล้วครับ ไม่ต้องบอกครับรู้ เก็กท่าดูครับวางที่วางงวงอย่างเท่ครับ ผิดอยู่อย่างเดียวครับมาตกมันช่วงฤดูงานครับทองคำถ้าตกมันช่วง เข้าพรรษาได้นี่เหมือนหนุ่มเสกนี่ หายห่วงเลยครับ แต่มาตกมันในช่วงหน้างานอย่างนี้ก็ ช่วงนี้ก็อย่างว่าครับงานก็น้อย ไม่มีงานไม่มีการ พอจะมีงานก็มาตกมันอีกไม่ได้ทำมากินอะไรครับ แต่ก็เป็นธรรมชาติก็ต้อง เราก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศช่วงนี้เย็นสบายมากครับ ดูทองครับยืนฟังเรา คุยยืนฟังเราพูดอยู่ครับ ตาทองจะเป็นอย่างนี้ครับ ฮะต่ำหมดเลย พอเจอลมตาก็จะขึ้นฟองครับฮะ เจอลมพัด ตาจะขึ้นฟองครับ เป็นแบบนี้ทุกทุกทุกปีทุกทุกครั้งที่เมื่อเข้าฤดูหนาวนะครับพลายทองคำ ลมแรงๆตาก็จะเริ่ม เป็นฟองก็เหมือนคนเราเจอลมก็เสบตาบ้างอะไรบ้างนี่ก็ ทำให้น้ำตาไหล แต่ช้างก็น้ำตาที่ไหลไหลไหลออกมาในบางคนก็บอก ช้างร้องไห้ไม่ใช่นะครับ ช้างจะมีน้ำตาออกมาเลี้ยงลูกตาตลอดนะครับ เพราะว่าเขาจะเล่นดินเล่นอะไรอย่างนี้บางที ฝุ่นอาจจะเข้าตาบ้างอะไรบ้างก็ก็จะมีน้ำออกมา เลี้ยง ออกมาล้างให้เศษดินเศษฝุ่นพวกนั้นออกมานะครับ บางคนบางท่านไม่เข้าใจว่าคิดว่าช้างน้ำตาไหล ช้างร้องไห้ไม่ใช่นะครับ เป็นธรรมชาติของช้างท่า ที่ไหลมากๆจริงๆอย่างนั้นถึงจะใช่อย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเจ็บตาฝุ่นเข้า หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเรา จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านทุกคน มีเงินมีทองใช้มีเงินมีทองใช้กันไม่ขาดมือนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับ